มาฮอยนะชินนะครับ ออกลูกออกเครือแล้วเห็นไหมเนี่ยวันนี้เราจะตัดปลีนะนะชินเห็นไหมแต่เข้าไปยืนใกล้ๆดินะชินต้นสูงขนาดไหน
ป๊าป๊าตัดปีก่อน
เข้าไปเร็วๆเดี๋ยวพ่อจะไปตัดให้เข้าไปยืนก่อนพ่อจะได้เทียบ ดูว่ามันสูงกว่านะชินหรือเปล่าเดี๋ยวนะชินสูงกว่ามัน ไปจับดูที่ปลีข้างล่างนะเปิด มุดเข้ามาฝั่งนี้หรือพ่อไม่เห็นนี่ปลีมันอยู่ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยใหญ่ๆนะ อ่าเห็นแล้ว ดูนะครับ จะตัดปลีนะวันนี้จนจะ ถึงดินแล้ว เฮ้ยใบตองมันขาดแล้วนะเออเออเออนี่ ผมจะตัดเอาฝั่งนี้นะอันนี้ชินมาตัดให้พ่อเลย ชินมาจับกล้องให้พ่อหน่อย จับแบบนี้นะอย่าให้มือบังหน้าจับถ่ายให้ลงนี่ถ่ายให้ตรงตรงปลีกล้วยข้างล่างเออ แบบนี้นะเดี๋ยวพ่อจะตัดตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวจะตัดปลีกันนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้กี่หวีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าน่าจะประมาณเก้าหรือสิบหวีนะครับเดี๋ยวจะลองเอาไว้ช่วงนี้อาชินถ่ายมันเห็นตรงนี้เออผมจะตัดแล้วเนี่ย อันนี้มันฝนตกน่าจะดี เอาไว้ตัดไว้ประมาณนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บนานไงครับตัดเรียบร้อยนี่ถ่ายตรงนี้เอ
ว้าว
ว้าวใหญ่มากเลยไปเดี๋ยวมา อันนี้คิดลองจับตรงนี้เราจะถือให้โอ้อย่าให้มันโดนยางนะอ๋อนี่คว่ำลงเออจับตรงนี้เออ ปลีมันใหญ่ไหมอ่าจับตรงนี้ก่อน ว้าวเออโชว์โชว์โชว์
ดูตรงนี้ดิ
ดูแม่กับพี่เมลินเออจับป้าพี่นคินเอายางมันลงเห็นไหมเออ
ยางจะโดนเสื้อนะ
เออทำอย่างนั้นเออใช่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปก่อน
อันได้ป๊าป๊าถ่ายรูปหน่อย
เออ นี่นะครับกล้วยนาคิน
เออยิ้มยกนิ้วด้วย
กล้วยนาคินที่นาคินปลูกไว้นะครับได้ตัดปลีเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้เครือมันสุกก่อนไหมเอามาเดี๋ยวยางมันโดน
กระถางเอา
โอเค วางลงก่อนวางลงก่อนโอเค
บ้ากระถางเอา
ครับ ครับ นี่ไงปลีมันใหญ่มาก อ่ะ ตัดเรียบร้อยนะครับต้นนี้เดี๋ยว รอให้ เครือมันใหญ่ก่อน
มามาเปิดให้หน่อย